นี่คือเรื่องราวของหมู่บ้านหนองผักกะแยง ที่เคยเงียบสงบจนกระทั่งข่าวลือเรื่องผีปอบเริ่มแพร่สะพัด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อป้าสำลี แม่ค้าปากตลาด เล่าว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแอบย่องไปทางร้านหมูกระทะของลุงปรีชาและป้าจัน ต่อมาลุงชู คนเฝ้าสวนยางก็เห็นเงาดำๆและได้ยินเสียงจุบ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 เหมือนคนกำลังดูดอะไรบางอย่างแถวร้านเดียวกันทำให้ทุกคนเชื่อว่าเป็นผีปอบมาดูดของเหลือ ข่าวลือเรื่องผีปอบร้านหมูกระทะแพร่สะพัดไปทั่วทำให้ร้านหมูกระทะของลุงปรีชาเงียบเหงา ลูกค้าหายหมดเพราะกลัวผีปอบจะมาร่วมโต๊ะ ลุงปรีชากับป้าจันตัดสินใจอยู่เฝ้าร้านเพื่อจับตาดูผีปอบด้วยตาตัวเอง คืนนั้นเอง เงาตะคุ่มตะคุ่มผมเผ้ายุ่งเหยิงก็ย่องเข้ามาจริง ๆ แล้วตรงไปที่เตาหมูกระทะที่ยังไม่ได้ล้าง มันคุกเข่าลงแล้วใช้มือคุ้ยหาเศษหมู พร้อมส่งเสียงจุบจุบจุบอย่างเอร็ดอร่อย ลุงปรีชาเปิดไฟพรึบ ร่างเงาตะคุ่มสะดุ้ง เงยหน้าขึ้นช้าๆ ปรากฏเป็นหญิงสาวหน้าตาซีดเซียว ผมเผ้ายุ่งเหยิงกำลังคีบเศษหมูชิ้นสุดท้ายเข้าปากด้วยแววตาหิวโหยสุดขีด หญิงสาวทำหน้าเหวอสุดขีด ก่อนจะรีบกลืนหมู แล้วมองลุงปรีชากับป้าจันตาปริบๆ พร้อมสารภาพเสียงอ่อยว่า เออเออพอดีหนูผ่านทางมาแล้วได้กลิ่นหมูกระทะมันหอมมาก เลยแวะมาดูดซุปค่ะ ลุงปรีชากับป้าจันมองหน้ากันก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกัน ไอ้หนูเอ้ย ที่แท้ก็ไม่ใช่ผีปอบที่ไหน แต่เป็นผีอยากหมูกระทะนี่เอง สุดท้ายลุงปรีชากับป้าจันก็ใจดี จัดหมูกระทะชุดใหญ่ให้หญิงสาวกินฟรีจนอิ่ม ส่วนข่าวลือเรื่องผีปอบก็กลายเป็นเรื่องตลกขบขันที่ชาวบ้านเอาไปเล่าต่อกันว่า ผีปอบหิวหมูกระทะ